สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Intravenous 2 หลังจากที่ภาคแรกประสบความสำเร็จอย่างมากในปี 2021 ในความเป็น Hardcore Tactical Stealth Shooter 3 ปีต่อมาภาค 2 ก็ได้คลอดออกมาให้เล่นกันแล้ว ด้วยเนื้อหาแบบจบได้หลายแบบ ระบบ AI ที่มีความซับซ้อนและสมจริงมากขึ้น และ Weapon Customization ที่ลึกและละเอียดยิ่งขึ้น แต่ว่าก็ยังคงนำเสนอความเป็นเอกลักษณ์ในมุมมองภาพแบบ Top Down View ไว้เหมือนเดิมครับ Story ของภาคนี้จะเริ่มต้นด้วยการอธิบายถึงสาเหตุของการหมุนเงินไม่ทันของชอน ตัวละครหลักของเกม ที่ต้องการเงินไปรักษาพ่อที่ป่วยอยู่ จึงเป็นเหตุผลให้ชอนเข้าสู่เส้นทางมือปืน และเป็นเหตุผลทางศีลธรรม ที่ชอนเลือกที่จะรับงานเฉพาะเหยื่อที่มีพฤติกรรมแย่ๆ หรือคนจำพวกเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพล พวกค้าเด็กค้ามนุษย์ แต่ทว่าก็มาถึงคราวซวยของชอนเองที่ถูกหักหลังจาก contractor หรือผู้ว่าจ้าง จัดฉากให้ไปลอบสังหารนักการเมืองคนหนึ่งที่มีประวัติลักลอบค้ามนุษย์ แต่แล้วเมื่อชอนไปถึงบ้านของเป้าหมาย ก็รู้สึกถึงความผิดปกติ และก็ได้พูดคุยกับนักการเมืองคนนั้น กลับกลายเป็นว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย แถมครอบครัวก็ยังแอบซ่อนอยู่ข้างหลังเขาด้วย ด้วยความที่มันเอ๊ะแปลกๆ ชอนจึงได้ยกเลิกภารกิจและหนีออกจากบ้านของเป้าหมาย และด้วยความที่ชอนทำภารกิจไม่สำเร็จ กลับกลายเป็นว่าพ่อของตัวละครนี้ถูกจับตัวไป และนี่เป็นจุดเริ่มต้นของการล้างแค้นของชอนครับ ระบบ Stealth เนียนไม่เนียน AI เกมนี้วัดจาก 3 อย่างด้วยกันครับ คือ แสง เสียง และความผิดปกติ อย่างเช่นว่าตัวเรายืนอยู่ในที่มืดหรือไม่มืด เสียงจากวัตถุต่างๆ เกมนี้ให้ความละเอียดในเรื่อง detail ของเสียงมาก แม้กระทั่งการเดินชนกำแพงก็เกิดเสียงได้ และความผิดปกติจากสิ่งที่ผิดไปจากเดิม เช่นจุดที่ศัตรูลาดตระเวนอยู่มีไฟดับ กระจกแตก ก็สามารถเรียกให้ศัตรูมาเดินลาดตระเวนแถวนั้นเพิ่มได้ นอกจากการพกอาวุธให้ถูกกับภารกิจและสไตล์การเล่นแล้ว การปรับความเร็วในการเคลื่อนที่ในระหว่างภารกิจ เพื่อช่วยลดเสียงก็จำเป็นเช่นกันครับ ซึ่งเราเองสามารถปรับระดับการวิ่งได้แบบละเอียดมากๆ โดยการใช้ Looking Mouse ในการปรับขึ้นลงได้เลย ปรับได้ 5 ระดับ ตั้งแต่ย่องจนไปถึงวิ่ง ผู้เล่นสามารถกด Shift เพื่อเปลี่ยนจากย่องไปวิ่งแบบเต็ม speed ได้เลยเหมือนกัน มาพูดถึงเรื่องอาวุธกันบ้าง ตัวเกมมีอาวุธให้ผู้เล่นเลือกทั้งสาย Lethal และ Non Lethal ตั้งแต่ SMG ปืนสั้น ลูกซอง ไรเฟิล รวมไปถึงปืนยิงยาสลบและ Multi Launcher ทางด้านของ gadget หรืออุปกรณ์ก็มีมาให้สวมใส่ถึง 4 ช่องด้วยกันครับ มีทั้งระเบิด claymore ปืนช็อตไฟฟ้า แมกกาซีนปลอมเอาไว้หลอกศัตรูให้เดินมา medkit ชุดปฐมพยาบาล และระเบิดต่างๆ พอผู้เล่นเริ่มที่จะปลดล็อก mod อาวุธได้ เราสามารถใส่ mod อาวุธนั้นๆ แล้วเซฟเก็บไว้เป็น preset ได้เลยครับ ไม่ต้องมากดเปลี่ยนทีละชิ้นบ่อยๆ ซึ่งสามารถเซฟได้ 5 preset ต่ออาวุธ 1 ชิ้น การปลดล็อกอาวุธและอุปกรณ์ของเกมนี้ทำได้ด้วย 2 วิธีด้วยกันครับ คือการใช้เงินที่หาได้จากภายในด่านและหลังจากจบภารกิจเพื่อมาปลดล็อก ซึ่ง mod อาวุธบางชนิดก็ต้องใช้บูปินในการปลดล็อกก่อน ถึงจะสามารถใช้เงินซื้อได้ครับ ซึ่งก็หาได้จากในด่านเช่นกัน ส่วนในวิธีที่สามารถปลดล็อกได้ ก็คือการหยิบอาวุธที่ไม่เคยมีติดกลับมาด้วยหลังจบภารกิจ วิธีนี้ก็สามารถเซฟเงินไปซื้ออย่างอื่นได้ครับ ตัวเกมยังมีระบบอัพ skill ให้กับผู้เล่นด้วย ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อความสามารถของตัวละครเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อย จะแยกเป็นแบบ EXP ที่ได้และ Max Level Skill ที่เราสามารถอัพได้ เราสามารถไปซื้อ skill EXP ได้จากตัวละคร Steve หลังจากจบภารกิจช่วงต้นเกมครับ อย่างไรก็ตามมาพูดถึงเรื่องข้อสังเกตของเกมนี้กันบ้าง โดยส่วนตัวแล้วปุ่ม Interact ของเกมค่อนข้างใช้ยาก เวลาที่เราเจอหลายคำสั่งขึ้นมาในเวลาคับขัน อาจจะทำให้กดไม่ทันก็ได้ อย่างเช่นว่าเวลามีร่างของศัตรูล้มลงอยู่ตรงหน้าประตู พร้อมทั้งคีย์การ์ดและอาวุธที่ตกด้วย ในจังหวะชุลมุนที่ต้องทำหลายคำสั่งพร้อมกัน อย่างเช่นว่าเราต้องการหยิบคีย์การ์ดและเปิดประตูทันที อาจจะทำได้ยากครับ อีกอันที่ขัดกับความ realism ของเกม ที่พยายามจะนำเสนอมาก ถึงแม้ว่าเอาจริงๆจะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยๆก็ตาม นั่นก็คือการหมอบคลานครับ ที่ไม่สามารถใช้อาวุธในขณะที่คลานอยู่ได้ แต่จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อกลับมาอยู่ในท่าทางของการย่องหรือการยืนแล้ว และนี่ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆของเกม Intravenous 2 ใครที่สนใจไปลอง เดี๋ยวทิ้งลิงก์ของเกมไว้ที่ช่อง description ด้านล่างให้ ตัวเกมลงมา Steam และ GOG จะเปิดให้เล่นวันที่ 15 สิงหานี้ ไปกด wishlist รอกันก่อนไว้ได้ คิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์กันเข้ามาได้ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ครับ